สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่งานเทศกาลมะม่วงและของฝากเมืองแปดริ้วนะครับ ที่นี่ก็จะมีงานตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พิกัดก็จะอยู่ที่ไทยวัสดุ สาขาแปดริ้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในงานกันครับ ภายในงานนะครับ ก็จะมี มะม่วง นี่ กิโลละห้าสิบ สามสิบห้า ข้าวเหนียวมะม่วง เจ๊ฝนแปดริ้ว น้ำดอกไม้โลละสี่สิบ ข้าวเหนียวมะม่วง ครึ่งโลเจ็ดสิบ กล่องเล็กสามสิบห้าพร้อมทานห้าสิบบาท อาร์ ทู อี ทู โลละสามสิบห้า สามโลร้อย
เพื่อนที่ไหนก็ขายลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่เกือบทุกร้านนั่นแหละ โอ้ยน้ำไม้วันนี้งามเหมือน คนปั้นข้าวเหนียวเลย
อันนี้ประชดใช่ไหม ทำได้นะคะ แก้วงูอย่างดีจ้า ได้อะไรไหมคะ หมูลูกอ้วนๆใหญ่ๆเลยจ้ะ
ข้าวเหนียวมูนอย่างนี้ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้ครึ่งโลเจ็ดสิบค่ะพี่
ครึ่งโลเจ็ดสิบโลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช้ไซส์ก็จะมีไซส์เล็กสามสิบห้าบาทค่ะ โลห้าสิบค่ะ ไซส์สองลูกโลจ้ะ เนื้อเยอะค่ะ แก่จัดเลยค่ะ
ลูกเบลอเลย
ข้าวเหนียวก็จะเป็นสมุนไพรนะคะ ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะคะพี่
นี่นะครับ เป็นข้าวเหนียวสมุนไพร
ใช่ค่ะ
ภายในงานนอกจากจะเป็นมะม่วงแล้วก็ยังมี พันไม้นะครับ พวกปุ๋ยต่างๆ พันมะม่วงก็มีมะม่วงไข่ตึกมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงแรด ช่วงผมมาเนี่ยประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ คนก็ยังไม่ค่อยเดินเนาะคนอาจจะเดินช่วงเย็นๆหน่อยเนาะ นี่นะครับ นอกจากข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็จะมีมะม่วงกวนก็มี น้ำปลาหวาน
ชิมดูก่อนได้นะคะ
น้ำดอกไม้ครับ
ค่ะ <laughs> ได้ลอง เอาสองลูกนะคะ เอากี่ลูกดีคะ อันนี้โล
โลขีดเหรอ
ใช่ค่ะ
โลเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เออ
ลดให้จ้ะ
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เท่ากับร้อยยี่สิบค่ะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้เหรอคะ ดีค่ะ ดีขึ้น <laughs> ดีค่ะ
ขายดีเลยเนาะ
เพราะว่ากระแสกระแสน้องเขาแหละ น้องมิลลิ
แล้วคนจะเดินช่วงไหนไม่รู้
ตอนเย็นค่ะ
ช่วงเย็นๆใช่ไหม
ใช่เพราะว่าก็จะมีแบบคนทำงานเลิกงานเขาก็มาเดินเยอะค่ะ
อ๋อ
มี
แต่
รับหิ้วรับหิ้วก็มีค่ะ
งานจะเปิด อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
สามารถเข้าไปดูในเพจได้เลยนะครับ รู้สึกว่าในเพจ พี่แตนแปดริ้วชื่อเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ เพราะว่าผมเข้าไปดูในเพจแล้วนะครับ ก็เลยลองมาเดินเที่ยวที่งานดูก็ฝากกันไว้นะครับ
ได้
ตอนนี้ก็กำลังขายดิบขายดี
ค่ะ
แต่ช่วงขายดีเนี่ยต้องรอเป็นช่วงเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็จะซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปทุกคนค่ะ
แล้วปกติทำวันละกี่โลข้าวเหนียวมูน
ปกติก่อนหน้าที่จะมีกระแสนะคะ วันละยี่สิบยี่สิบกว่าโลค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็จะขยับมาเป็นสองเท่าค่ะ
คูณสองขึ้นไปเลยเนาะ
ห้าสิบกว่าโล ใช่ค่ะ
โอ้นี่ครับ
อันนี้คือจากข้าวเหนียวดิบนะคะ ก่อนมูล
ครับ
ใช่
คือก่อนหน้าเนี่ย กระแสมะม่วงเนี่ย ราคาลดลงมากเลยเนาะ
อืมหนูเห็นข่าวอยู่ค่ะ
ราคาตกครับ แล้วพอมีแรปเปอร์เอาไปแรปออกงานเวทีในโลกเนี่ยทำให้กระแสมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยขายดิบขายดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะถล่มทลาย ไม่ใช่แค่ที่แปดริ้วนะคะ
ครับ
หนูเห็นข่าวก็ตามกรุงเทพตามเอ่อจังหวัดปราจีนอะไรที่เขาขายก็กระแส
นี่นะครับคือไทยช่วยไทยของแท้เนาะก็ฝากกันไว้นะครับ อีกร้านหนึ่งข้าวเหนียวมูลพี่แตนนะครับ
อ่าฝากด้วยนะคะ
ก็จะขายถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
อ่ามีงานวันสุดท้ายวันอาทิตย์นี้ค่ะ ยี่สิบสี่ ค่ะเมษายน
ยี่สิบสี่นี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายก็มาเที่ยวกันนะครับ อยู่ที่แปดริ้วนี่เอง คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ